วันนี้พบกันอีกแล้วนะฮะกับช่อง YouTube เถิกเทิง Used Car นะฮะรถยนต์มือสองนะครับที่ซื้อง่ายออกง่ายนะได้ทั่วประเทศนะครับ คุณอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกกับเราได้นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมกับ Toyota Hilux Revo นะฮะรุ่น 2.4 Z Edition นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่า Revo ของเราจะมีจำนวนมากนะเป็นรถที่ขายดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ เจ้าสุดหล่อคันนี้เนาะเราก็จัดส่งมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับก็จะเป็นแม็กเป็นยางนะชุดแต่งมาครบนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมบริเวณรอบคันกันไปครับ เรามาต่อที่ห้องเครื่องกันเลยฮะหัวใจของรถยนต์ก็คือเครื่องยนต์เนาะตัวนี้ก็วางเครื่อง 2,400 ซีซีนะพร้อมกับเบรก ABS แล้วก็ ดูครับ หัวน็อต เดิมๆนะผม พาชมยัน หัวน็อตของเครื่องยนต์นะทุกจุดเลยนะครับ ทุกอย่างรถไม่มีอุบัติเหตุนะ และรถคันนี้ใช้มาเพียง 43,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าใช้น้อยแล้วก็สวยมากๆครับน็อตยึดฝากระโปรงเดิมนะครับ แล้วก็เพจเดิมตรงรุ่นนะฮะ ปี 2019 นะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยย่นนะครับ คือรถจะไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับมากครับกับ Toyota Hilux Revo นะฮะ 2,400 cc กับรุ่น Z Edition นะฮะอุปกรณ์ตกแต่งครบ รถสวยทั้งภายนอกและภายในทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ห้องเครื่องห้องผู้โดยสารนะฮะอย่างที่ผมพาชมไปทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมนะครับคันนี้นะครับ กับราคานะฮะ 548,000 บาท ไม่ใช่ นะครับ ถ้าลูกค้ามีประวัติดีก็ฟรีดาวน์กันไปนะครับและที่สำคัญขับฟรี 60 วัน แล้วก็ทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านคุณ รถอนุมัติจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านคุณอีกเช่นกันนะครับ กับ Toyota Hilux Revo คันนี้ Z Edition ปี 2019 สวยๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ กดติดตามกด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งต่างๆนะฮะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่องเรานะฮะ เบอร์โทรศัพท์นะฮะ 0852677704 และ 0948288562 นะครับ วันนี้กับช่อง YouTube เถิกเทิง Used Car นะครับ กับ Hilux Revo Z Edition ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ